สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ จะเป็นเรื่องราวของการจัดอันดับกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก รวมถึงอันดับกองทัพในประเทศอาเซียน รวมถึงความคิดเห็นชาวอาเซียนจากข้อมูลดังกล่าวอีกเช่นเคยนะครับ โดยทางเว็บไซต์ Global Firepower ได้มีการจัดอันดับกองทัพที่มีความแข็งแกร่งที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โดยการจัดอันดับดังกล่าวทาง Global Firepower มีการใช้ปัจจัยมากกว่า ห้าสิบ ปัจจัยด้วยกัน เพื่อกำหนดคะแนน Power Index ของประเทศนั้นๆ ด้วยหมวดหมู่ต่างๆ ตั้งแต่กำลังทหาร การเงินไปจนถึงความสามารถด้านโลจิสติกส์และภูมิศาสตร์ โดยกองทัพที่มีความแข็งแกร่งอันดับ หนึ่งถึงสิบ ในโลกได้แก่ อันดับที่หนึ่ง ประเทศสหรัฐอเมริกา อันดับที่สอง ประเทศรัสเซีย อันดับที่สาม ประเทศจีน อันดับที่สี่ ประเทศอินเดีย อันดับที่ห้า ประเทศญี่ปุ่น อันดับที่หก ประเทศเกาหลีใต้ อันดับที่เจ็ด ประเทศฝรั่งเศส อันดับที่แปด สหราชอาณาจักร อันดับที่เก้า ประเทศบราซิล และอันดับที่สิบ ปากีสถาน ครับ สำหรับอันดับกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก สิบ อันดับแรกนะครับ ก็เป็นประเทศในเอเชียถึง ห้า ประเทศเลย ซึ่งถ้าเราจะนับเฉพาะประเทศในเอเชียนะครับ อันดับหนึ่งก็จะได้แก่ประเทศจีนเป็นอันดับที่สามของโลก อันดับที่สองได้แก่ประเทศอินเดีย อันดับที่สี่ของโลก อันดับที่สามประเทศญี่ปุ่น อันดับห้าของโลก อันดับที่สี่ประเทศเกาหลีใต้ อันดับที่หกของโลก อันดับที่ห้าประเทศปากีสถาน อันดับสิบของโลก อันดับที่หกประเทศอิหร่าน อันดับโลก อันดับที่สิบสี่นะครับ อันดับที่เจ็ดประเทศอินโดนีเซีย อันดับที่สิบหกของโลก ตามมาด้วยอันดับที่แปดประเทศซาอุดีอาระเบีย เป็นอันดับที่สิบเจ็ดของโลก อันดับที่เก้าได้แก่ประเทศไต้หวัน เป็นอันดับที่ยี่สิบสองของโลก อันดับที่สิบประเทศเวียดนาม อันดับที่ยี่สิบสี่ของโลก ส่วนประเทศไทยของเรานะครับ มาในอันดับที่สิบเอ็ดของเอเชียที่อันดับยี่สิบหกของโลก ครับทีนี้เราลองมาดูอันดับถ้านับเฉพาะประเทศอาเซียนนะครับ อันดับที่หนึ่งได้แก่ประเทศอินโดนีเซีย อันดับที่สิบหกของโลก อันดับที่สองประเทศเวียดนาม อันดับที่ยี่สิบสี่ของโลก อันดับที่สามประเทศไทย เป็นอันดับที่ยี่สิบหกของโลก ตามมาด้วยอันดับที่สี่ประเทศเมียนมา อันดับที่สามสิบแปดของโลก อันดับที่ ห้า ได้แก่ประเทศสิงคโปร์อันดับที่ สี่สิบ ของโลก อันดับ หก ประเทศมาเลเซียอันดับที่ สี่สิบสี่ ของโลก อันดับที่ เจ็ด ครับ ประเทศฟิลิปปินส์เป็นอันดับที่ สี่สิบแปด ของโลก อันดับที่ แปด ประเทศกัมพูชาเป็นอันดับที่ เก้าสิบสี่ ของโลก และอันดับที่ เก้า ได้แก่ประเทศลาวอันดับโลก หนึ่งร้อยสิบแปด สำหรับข้อมูลและรายละเอียดต่างๆนะครับ ซึ่งมีเป็นจำนวนมาก เพื่อนๆสามารถตามเข้าไปอ่านทางลิงก์ที่ทางแอดมินจะแปะไว้ในช่องคำอธิบายกันได้เลยนะครับ ทีนี้เราลองมาฟังความคิดเห็นชาวอาเซียนกันบ้างนะครับ ว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นกันได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นท่านแรก ท่านนี้เป็นชาวฟิลิปปินส์ โดยเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ถึงแม้ว่ากองทัพฟิลิปปินส์จะไม่มีอยู่ในรายชื่ออันดับต้นๆ แต่การฝึกรบของฟิลิปปินส์คือที่สุด บางประเทศมียุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยแต่สู้รบไม่เก่ง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เป็นชาวเวียดนาม ไม่แน่ใจว่าตัวเลขทั้งหมดถูกต้องหรือไม่ ความลับทางการทหารเป็นสิ่งที่เราแทบไม่รู้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ท่านนี้มาจากเคนยานะครับ โดยเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ขอพระเจ้าอวยพรชาวอาเซียน คุณกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็วเมื่อเทียบกับแอฟริกา ผู้นำแอฟริกาทำให้เราผิดหวัง ซึ่งหลังจากนั้นก็มีชาวเวียดนามมาตอบความคิดเห็นนี้ โดยเขาบอกว่า แอฟริกาไม่มีทำเลสำหรับการพัฒนา ไม่ใช่เหตุผลเรื่องความหนาวเย็น แล้วก็มีชาวต่างชาติอีกท่านหนึ่งได้มาตอบกลับความคิดเห็นนะครับ เขาบอกว่าสิ่งดีๆที่แอฟริกาก็คือความเป็นหนึ่งเดียว ไม่เหมือนกับเอเชีย เรามักจะทำสงครามกับเพื่อนบ้านตลอดเวลา มาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไป ท่านนี้เขาบอกว่า ผมคิดว่าข้อมูลของปืนใหญ่ไทยมีความผิดพลาดไป ซึ่งเพื่อนๆสามารถไปเช็คข้อมูลกันตามลิงก์กันเลยนะครับ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไป ท่านนี้เป็นชาวเวียดนาม เขาแสดงความคิดเห็นว่าเขมรราชาแห่งอาเซียนอยู่ที่ไหน ความคิดเห็นท่านต่อไปก็เป็นชาวเวียดนามอีกเช่นเดียวกันนะครับ โดยเขาบอกว่าจะได้ชัยชนะหรือไม่ มันขึ้นอยู่กับคน ความคิดเห็นท่านต่อไปก็เป็นชาวเวียดนามนะครับ โดยเขาแสดงความคิดเห็นว่า เวียดนามมีทหารสำรอง เก้าสิบ ล้านคน ซึ่ง เก้าสิบ ล้านคนก็คือจำนวนประชากรของเวียดนามนั่นเองนะครับ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไป ท่านนี้ก็เป็นชาวเวียดนามเช่นเคยนะครับ เขาบอกว่าเรามีทหารเพียงพอสำหรับจัดการผู้รุกราน สี่ถึงห้า ประเทศแล้วที่เราจัดการจนย่อยยับ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้ก็เป็นชาวเวียดนามนะครับเขาบอกว่า กองทัพเรือของเราค่อนข้างจะแย่ ความคิดเห็นต่อไปครับเป็นชาวเวียดนามอีกเช่นเคยนะครับได้มาแสดงความคิดเห็นเชิงประชดประชันไว้ว่ากัมพูชาของฉันไปไหน มาต่อกันที่ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์กันบ้างนะครับเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ผมคิดว่าประเทศไทยไม่มีเรือดำน้ำนะ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับเป็นชาวเวียดนามเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ฉันมาจากเวียดนามฉันเกลียดคนทรยศ อันนี้แอดมินก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาหมายถึงใคร มาต่อกันที่ความคิดเห็นของชาวเวียดนามอีกเช่นเคยเขาบอกว่า พวกคุณรู้จักเวียดกงหรือเปล่า ครับมาต่อกันที่ความคิดเห็นชาวอาเซียนท่านต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า นี่เป็นเพียงความสามารถของอุปกรณ์เท่านั้น แต่เมื่อพูดถึงความแข็งแกร่งของกองทัพทุกคนควรพิจารณาอายุและประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องของกองทัพในการต่อสู้ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นชาวอินโดนีเซียกันครับ ท่านนี้เขาบอกว่า เราควรใช้กำลังทหารเพื่อรักษาความสงบและเพื่อทำลายความมุ่งร้ายและความชั่วร้าย ความคิดเห็นท่านต่อไปท่านนี้เป็นชาวฟิลิปปินส์นะครับเขาบอกว่า ฟิลิปปินส์เป็นพันธมิตรกับสหรัฐ ดังนั้นเราจึงได้รับการคุ้มครองจากประเทศสหรัฐอเมริกา มาต่อกันที่ความคิดเห็นชาวอินโดนีเซียกันครับท่านนี้เขาบอกว่า ผมภูมิใจในประเทศของผมอินโดนีเซีย เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เป็นชาวมาเลเซียนะครับเขาบอกว่า ถ้าอาเซียนรวมกันจะเป็นกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทำมัน มาต่อกันที่ความคิดเห็นจากชาวกัมพูชากันบ้างครับท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ผมไม่ชอบสิ่งนี้เพราะว่าผมไม่ชอบสงครามผมรักสันติภาพ ซึ่งหลังจากความคิดเห็นดังกล่าวนะครับก็ได้มีชาวมาเลเซียได้มาตอบกลับความคิดเห็นนี้ โดยเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า แสนยานุภาพจะสร้างสันติภาพ มาต่อกันที่ความคิดเห็นชาวอินโดนีเซียครับท่านนี้เขาบอกว่า ทหารชาวอินโดนีเซียมีประสบการณ์มากมายในการทำสงครามเพราะว่าพวกเขาปกป้องประเทศอินโดนีเซียที่ยิ่งใหญ่ของเราจากการแทรกแซงจากต่างประเทศเพื่อให้กองทัพชาวอินโดนีเซียรวมอยู่ใน ยี่สิบ อันดับแรกของมหาอำนาจทางทหารของโลก เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ท่านนี้เป็นชาวเวียดนาม ซึ่งจะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ โดยเขาบอกว่า ทั้งอาเซียนไม่มีใครกล้าแตะต้องลาว เพราะฉะนั้นพวกคุณอย่าดูถูก ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับ ได้มีชาวเวียดนามมาตอบกลับความคิดเห็นนี้เช่นกัน โดยเขาบอกว่าก็เวียดนามไง ครับนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับสำหรับข้อมูลต่างๆ เพื่อนๆไปเช็คข้อมูลดูตามลิงก์ที่แอดมินแปะไว้ในช่องคำอธิบายได้เลยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้กันบ้าง สามารถเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ